ว่านป่าอยู่เศร้า
ค่ะพี่น้องป้องไปเออนี่แหละค่ะน้ำใจคนไทยบ่เหือดบ่หายเนาะค่ะสร้างเพิ่นมาเฮ็ดศาลาเพิ่นก็ได้เอาป่ามาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะพี่น้องเด้อสาธุสาธุจ้า ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สู่คนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้ก็เป็นมื้อซันวันดีเด้อค่ะเด้อได้ทางทีมงานงานสร้างนะคะใจบุญเนาะค่ะพี่น้องกำลังรอฐานปูเวสสุวรรณนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่ง งบประมาณใส่จ่ายในการรอองค์ท้าวเวสสุวรรณปูเวสสุวรรณนะคะสองแสนห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อสองแสนห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสูงหกเมตรค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งว่า เลขหางประทัดหมื่นนัดเท่านั้นนะคะสิแตกคืองวดก่อนบ่นะคะพี่น้องเนาะซื้อร่างได้บนนะคะพี่น้องเด้อเฮ็ดบุญอยู่ธรรมมาจอกบ่เสียเปล่าค่ะพี่น้องค่ะได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิสาหรือสิเร็วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจังไดคันปรารถนาดีแล้วเนาะค่ะบริสุทธิ์ใจนะคะทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ จังไดก็ได้ขึ้นไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบางท่านก็ท่านใดๆก็อย่าฝ่าวท้ออย่าฝ่าวถอยนะคะ ค่ะมาเบิ่งมืออื่นเนี่ยนะคะว่าหางประทัดหมื่นนัดเนาะค่ะสิออกมาเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องห้ามลืมห้ามพลาดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ่อ พ่อม่วนมาทางพี่ก่อนเนี่ยเด้อจ้ะ ปูเมื่อวานนี่ถือบัดคู่คนที่มันเป็นแม่ครัว
อืม
<laughs> เอาปูสวัสดีค่ะตอนเช้าตอันเช้าครับปู
คร บครับครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ครับ ครับ
อันเอาข้าวๆก่อนได้เนี่ยปู
เออสนี่ล่ะพอได้ว่าง
ปูบ่ง่ายผมมาขึ้นน้ำท่วม
บ่
พูดแล้ว
ของบ่เคย
<laughs>
ตะกี้นี่ว่าเรื่องตะกี้ปฏิว่า
โอ้ยจนตาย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 ยายว่าซั่นล่ะ
เปรียบเทียบมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
คือเราจะฮอดพี่บายพุ่นละมั้ง
คือมาคือมาคือว่า
ค่ะ
แล้วว่าเบิ่งหัวหมูกูดีๆแล้วว่าซั่นล่ะ
หอยแข้งไหมตะกี้เป็นโลละสามบาทเนาะ ถึงว่าสี่บาทห้าบาทกูมือจักบาทบาทกูมือ มันก็ตามยุคมันนั่นละ
เพราะว่าขึ้นราคาไฟก็เลยว่าสิผลไม้ก็ขึ้นนำ
มันก็ตามยุคตามสมัยมัน
เอาสร้างพอดีบ้านสร้างบ้านเนี่ยกูแล้ว อันนี้
เออหันหน้าหันแล้วซะ
ลูกก็พะล่องเข้าใจว่ามาทั้งนี้ <laughs> ว่าหันผิด ไปพูดขึ้น
เออก็เลยเอาใส่
หันหน้าไปทางเหนื
อุตส่าห์ว่าถือได้พอเนาะ
เออหันหน้าไปทางเหนือ
ทั้งใด หันอย่างดีบัดนี้แม่ทิ้งบ่ลูกไปจับปีกเพิ่นอีกได้บัดนี้เฮ็ดปีกเพิ่นหักอีกบัดนี้โอ้ย
ไอ้ผมมาขึ้นรถอยู่นี่เนาะ
บ่
ผมว่าขึ้นรถกันนี่บ่บ่ไอ้รถเก๋ว่า
บ่
เด็กมายุ่งกันเพิ่น
เอาฝากไว้แน่นี่
ไปกลางเต้นภาพกลางเต้นว่าฮ้อนเนาะ ผมว่ายังดังบล็อกบล็อกบล็อกผู้กูเปียมาพ่อเนาะบล็อกบล็อกบล็อกน้ำขาดไม่ได้พูดไปสู้รถนี่
เอาฝนตกจังวะ
เปียกบ่
ฮะ
บ่อันสายยางขาด
โอ้สายยางขาด
ผมว่า
สายยางรุด
กูยามาแล้วมันแต่ที่มันบล็อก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  ออกมาติดๆไอ้เป็นยังไง
เอาอย่าง
โอ้คือสีไฟเย็น
ซุมนี้เอาลงไว้นี่แล้วนี่
อืมแม่นเอาลงรถ
น้ำเบิ่ง น้ำ
อืม มันจะได้ใส่หน่อยๆอืม
ที่ครบ
โอ้แล้วนี่แล้วปูผม
นี่แหละครับผมก็จะเอา
อันเอาซุมนี้ลงมาหมดนี่เขาบ่ได้เอาดินเผาเลยดิ
แม่นแม่นเอา
เท่เลย
เอาเทเอารถนี่เอาซุมนี้ไปลงนั่นเลย
เท่เลย
อาสนะไหมเพิ่นนั่งรถ
เอาส้มขาวๆกัน
นี่ซุ่มจังซี่ก็ได้เด้นี่อันอันใดเป็นตาจับได้ แต่ซุ่มขาวๆแล้วลงติ
บ่ดิอยู่เฮียนจะแขนคันหนึ่ง เราอยู่เฮียนคันหนึ่ง คันแดงเฮียน เดี๋ยวมื้ออื่นเอามาอีก
ว่าน้อยหนึ่งก็ได้
บ่ยับมาไปในบางที่บางเดียวรถ
เอามาอีกสองคัน
ปัญหามันมันหนักนะ บ่หาทำอีกมันเดียว ตั้งเลย
ปากตัวน้ำเนี่ย
ฮ้อน
วันยำพวกไก่รถ
ศาสตร์มันนั่งไปหาเกิดมัน มันบ่ไหว บ่ฮู้ว่าจะโอกตะวัน หา ก็หกเจ็ดแล้ว
สิบกว่าคิดว่าสิบกว่านะพ่อ สิบกว่า
ถึงเราได้ดอก
สุดที่ว่า
ขอบคุณได้ดอก
เอากินเขาไปดิหัวหน้า
พ่อ
กินเขาไป เออมันบ่เออดิหัวหน้ามันเปิดไปเรื่อยดิถ้ามันแดด
คือห้องไฟกินเนี่ยมัน
ทั้งทั้งบ่ได้ทั้งปลำพิธีเฮามาแล้วเราคือแล้วบ่เลยมันบ่งามมันสิได้เสริมบุญแฟนเฮาบ่ได้อยากดอก แฟนเฮาบ่บ่อยาก
ว่าสิให้ไม่ออกก็ทำความสะอาดนะครับโอ้ย
โอ้มุมเจ้าหรอก
แต่เนี่ย ครับเนาะ
โอ้มุมเจ้าหรอกเจ้าน้ำ
อืมหนุนลงให้มันเต็มรถเต็มแล้วก็ปูน
ค่างานแจ้ง
ใส่ผสมรถเอาลูกอะ
แจ้งที่แล้ว
เอาไปฝากไว้เมื่อนั้น
ค่ะพ่อ
ว่างานศพก็จะว่าจะเอาไปมาเลี้ยงเลย
ลืมของเพิ่นได้น่ะ
อืม
ลืมแล้วลืมเลยไปซื้อไม้มาแทงเขาเจ้าเสยเพิ่นเด้อปู่
ว่าอีนางนี่มันหมอตาไปมันลืมเลยก่อน
ว้ายเลยปั่นเงินก็บ่ได้นะถือบัดคู่คนเมื่อวานนี่ฝากซื้อหันเหล้าไหม เลขเหล้าเขาเต็มๆเนาะ ออกอันแปดศูนย์ทั้งกันผุนผู้ปล่อยแม่นผู้ปล่อยแม่นอยู่ทางผุน เออ
ปล่อยแม่นปล่อยน้ำเสมูเจ้
เขาเต็มเต็มแปดศูนย์เนาะศูนย์แปดเพิ่น
ไป
เกิดมันแตกสามตัวพุ่นละมันเสียด ได้สองตัวกับม้วนกุ๊บเลย มื่อนั้นพี่น้องมาแต่ใส่นอ ถือเบิดคือกันได้พี่น้องมาแต่ขอนแก่นมานอนนี่ ถือเลขเบิดคู่คนเลยมัน ค่ะนี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะรูปแบบนะคะองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ปูนเนี่ยทำเสาปูน ครับ
เพื่อขอบารมีองค์ปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะมา
ใช่ไม่ยังครับไม่
ซอยสั่งวัดว่าอารามเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอเพิงบารมี
จอบมันอยู่ข้าง
เด้ออีพอ
เพิ่นเนาะค่ะ เพื่อม่านให้
นั่นเกียงดงทั้งนั้นเด้อ
สิบ่ได้มาแผ่วพ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ให้เพิ่นรู้เพิ่นคำเขา
กิ้ง
เฮ้ย
กิ้งกูกูกูแบบมึงมาไก่กูเด้อ
ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะที่ร่วมว่างศิลาฤกษ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มีกระถายนไหม
สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เร่งรวมบุญมาบ่ทันเนาะค่ะก็บ่สายเกินไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อยังมีแผ่นทอง แผ่นทองให้บูชาลงปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะอยากว่างแผ่นทองปู่เวสสุวรรณก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นทางช่องสวัสดีค่ะ
เสียมชัยกันร้อยครับ
ค่ะอันนี้ก็ทีมงานเนาะค่ะเนาะมาซอยเฮ็ดซอยสั่งค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดว่างศิลาฤกษ์บ่ทันเนาะรูปรออยู่ดอกค่ะบ่เป็นหยัง
ครับผม ครับ ว่าเงื้อเงื้อขอตาครับเงื้อขอตา <laughs> เงื้อขอตา
โอ้ยกระลูกกระจุกตายพี่ตายมันพี่น้องไม่เห็นหน้าวะ
ค่ะ บ่ว่าสิยกเสาเอกเสาโทค่ะ
ครับ ต่อกันนะพี่น้องเด้อครับมาครับมาครับ
ค่ะ ค่ะผู้ใดมาบ่ทันก็จองแผ่นทอง
ได้บุญไงได้โชคไงมานี่นะครับมาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมจอกนะครับนี่
ค่ะ
ครับ จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
เมื่อวานนี่คือข่าวค่ะได้ข่าวว่าอาจารย์ปล่อยเลขข้างแน่แต่เมื่อวานนี่คือแม่ครัวคือแตกตุ่มผลเฮ
ตัวเดียวแขนๆนะครับแปดศูนย์ลาวพัฒนา
ค่ะ ค่ะ อ่า
มาศูนย์อีกครับเมื่อนี้
ค่ะเมื่อศูนย์นี่กันบ่มื้อนี้ศูนย์หยังมื้อนี้ศูนย์หยัง
เก็ตกระหาละ
บ่เก็ตกะหาเนาะบ่เก็ตกะหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอบคุณอาจารย์ชัย
อ่าฮะ
เสากุ้นเสากุ้น
เสมชัยใจเกินร้อยค่ะ
ครับผมครับครับ
มาทางนี้ก็
เสากุ้นเสาเสากุ้น
ฟูเฟื่อง
เสากุ้นมือนี่
เสากุ้น
ครับ
เสากุ้นเลยนะคะพี่น้องค่ะเสากุ้น
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งแล้วมันหักมันเสามันกุ้น
อ่า ค่ะเสากุ้นอ่า
จื้อไว้แล้วพี่น้องเด้อเสากุ้น
เสากุ้นนะคะศูนย์เก้าเสากุ้น
คะแนนนอน
จากบอมบอมฟูนะคะพี่น้องคะตลกชื่อเสียงโด่งดังแต่สมัยก่อนเนาะพ่อเนาะสมัยนี้ตกเวทีโควิดมากเลยตกเวที
ครับผม โควิดมาอยู่บ่ได้
บ่พ่อ โควิดมาอยู่บ่ได้เขาไล่ลงเวทีเลยบ่พ่อ
แต่ก่อนอยู่กับพญาแนบนี่ละ
อ่าแต่ก่อนก็อยู่กับพ่อแนบนะคะพี่น้องเนาะ
นี่แนบถ้าพญาแนบถามอยู่ว่าสิไปทำยังไงวะ
โอ้
ไปบ่ไปบ่ไป
ไปบ่นี่ไปบ่นี่ไปบ่เอา
บ่ไปบ่ไป
พี่ว่าไม่เนี่ยนิ่งนอง
เออพ่อแนบเออ
นิ่งนองนิ่งนองน้ำเนี่ย
เหลือบอมบอมฟูบ่ไปน้ำมูค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ซอยสางวัดสางว่าก่อนเด้อ
ขาดคนหัว
เอาก็ยังแนบขาดคนอยู่กระเป๋า ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมมาจอกแล้วเสร็จ
อ่า
บริบูรณ์บ่มองแตงมองแปลงหุ่นละจังสิไป
ตั้งไปแม่นบ่
อ่า
ครับอาจจะเป็นสี่สิบปีข้างหน้า
คนจะได้
จี
ข้างหน้า
สาธุ
เดี๋ยวนี้จะขวบมัน
เดี๋ยวนี้บ่ครับ
จะขวบ
เขาก็หกสิบเอ็ดขวบ
หอยหกสิบเอ็ดขวบ
ร้อยกว่ามันด้วยนี่
ไปซื้อไว้แล้วบ่รถเข็น
ขั้นขี่ขั้นเหี่ยวเลยวะ
ไปจองไว้แล้วบ่รถเข็น
เห็นเห็นเห็นเพิ่นว่าบ่ครับ ขอให้ท่านจงอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
ป้า
สาธุ
แต่ว่าคันร้อยปีบ้านต้องคอยเรียนฮอดขี่เจ้าของล่ะเพื่อเป็นหมื่นหมื่นปีสิเรียนหยัง
เด้อค่ะ พี่น้องขอบคุณสายทานน้ำใจนะคะ พี่น้องทางขอนแก่นนะคะ เจ้าภาพพระเกตมาแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะพี่น้อง <laughs> มาทางนี้กับสาวๆสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อค่ะ มาตุ่มมาโฮมนะคะ พี่น้องเนาะมันอยู่ป่าอยู่ดงปะได้พี่น้องเฮาก็มีน้ำใจนะคะบ่ถิ่มบ่ปลาบ่ร่าบ่ไรนะคะ พี่น้องค่ะมาให้กำลังใจนะคะ แฟนช่องนะคะ พี่น้องได้อขอบคุณหลายๆโดยเฉพาะ ผู้สำคัญนะคะ คุณแม่ใจดี เศรษฐีใจบุญนะคะ จากขอนแก่นเด้อค่ะ พี่น้องเด้อไปซอยขนของกันคุณพ่อว่าแดดฮ้อนเลยมาซอยขนของค่ะแม่เขาจะว่าเลย
ขี่รถเสร็จมาเรื่อยๆนะก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าหนึ่งป้ายอยู่อย่างเพิ่ม
เอาคุณแม่บอกอัน บักคุ้งบักเขือเสือบ่ละยายคือไปนั่งรถมันฮ้อน
แม่มาครบหมดเลยครับผม เดี๋ยวเราเริ่มดูไม่ยากหรอก แล้วครับครับสารครับ ครับเอาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะยังไงครับ ห้ามไปจอดรถที่ไหน ไม่ยากไม่ยาก เอามันไปเลยเพื่อนนุ่งพอฮะ โอ้ แม่รถไปหาไปไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก ไปจอดรถห้องพัน เอาสารน้ำดู นะเอาพาลงมาความครับเพราะพามันติดลวกความมันหวานแดด โอ้แดดแห้งปฏิมาช่วงบ่ายสามก็ปกติ ย่าน ไม่มีบอกจอดรถว่าวันจะไป
ที่จะหาจอดห่ม ผมลงมาก่อนเดี๋ยวมันหอน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปจอดรถกัน
ไปบ่ได้
ไปจอดรถเลยไม่เอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะเอาของลงก่อนจ้าไว้รอลงครัวก่อน
ค่ะ ค่ะ เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญ เจ้าภาพประทัดหนึ่งหมื่นนัดนะคะ พี่น้องเด้อข้าวเสียวสามตัวตรงๆอยู่กับตรงนี้แหละค่ะ พี่น้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีค่ะ มาตุ่มมาห้อมลูกหลานค่ะ สาธุสาธุค่ะ